สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับเรื่องนี้แนะนำเลยสนุกมากๆค่ะฮวาจือบุปผากลางภัยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีนวนิยายต้นฉบับด้วยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆในแฟนเพจแล้วก็บนเอ่อเนี่ยค่ะบน YouTube นะคะก็บอกหวานมาว่ามันมีทั้งหมด เก้า เล่มนะที่แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อไทยคือแกล่งดั่งเพชรนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> อุ๊ยเวลาพูดชื่อไทยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหวานก็อ่านในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาอังกฤษมานะคะ เขาแปลจากต้นฉบับที่เป็นจีน แล้วก็ข้อดีของการที่เราอ่านอย่างช่วงที่เขาออนออนไลน์อยู่อะไรแบบนี้เราจะได้อ่านในรูปแบบของหลายเวอร์ชันคำว่าหลายเวอร์ชันก็หมายความว่าบางทีแล้วเนี่ยผู้แต่งเขาแต่งแบบตอนจบไว้หลายๆเออหลายๆแบบเราก็จะได้อ่านไปด้วยนะคะ ส่วนที่เอามาตีพิมพ์เนี่ยเขาก็จะเอามาแค่แบบเดียวหรืออะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่าเราก็ได้พูดคุยไปกับกลุ่มของแฟนคลับนะคะที่เป็นผู้ติดตามของท่านผู้แต่งไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นเหมือนกับมนต์เสน่ห์นะคะของการไปติดตาม <laughs> อ่านช่องทางของนิยายออนไลน์นะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นนะคะสำหรับ episode นี้หวานก็จะมาเล่าไปเรื่อยๆนะคะก็หลายๆท่านที่สนใจก็จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะคือบรรพบุรุษนะคะของตระกูลหัวเนี่ยค่ะของตระกูลฮวาเนี่ยก็คือมีส่วนร่วมกับตระกูลกู้นะคะในการที่จะพิชิตใต้ล่าแห่งนี้มานะคะ ทีนี้พอเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตระกูลกู้เป็นผู้ที่ครองบัลลังก์ค่ะส่วนตระกูลหัวนั้นก็เป็นตระกูลที่เป็นขุนนางนะคะณจุดนี้นะคะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เหล่าบรรดาทายาทของตระกูลหัวเนี่ยมีความรู้สึกค่อนข้างจะเกรงนะคะเกรงแล้วก็กลัวทางด้านตระกูลหัวนี่แหละนะคะเพราะว่าบรรพบุรุษของตระกูลหัวนั้นได้ล่าถอยอย่างกล้าหาญก็คือ ยกมอบนะคะบัลลังก์เนี่ยให้กับตระกูลกู้ไปค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะในนิยายก็จะวางแนวทางมาว่ามันเป็นเวลาหลายร้อยปีทีเดียวนะคะซึ่งตระกูลหัวนั้นช่วยเหลือตระกูลกู้มาค่ะแล้วพอรุ่นต่อๆมานะคะจนมาถึงรุ่นของเอ่อท่านปู่เนี่ย generation ท่านปู่ของเอ่อนางเอกของพวกเรานะคะก็คือเต็มไปด้วยโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเน้นไปในเรื่องของทางบัณฑิตแล้วก็ให้การศึกษารวมทั้งเขียนหนังสือด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้เป็นที่นับหน้าถือตาก็เป็นผู้ที่คือตระกูลหัวเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงเป็นตระกูลสูงศักดิ์แต่ว่าเป็นตระกูลที่ไม่ได้มีอำนาจใดๆเพราะว่าไม่ได้แสวงหาอำนาจนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะพอมาถึงองค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่แบบไม่มีความสามารถใดๆโดดเด่นเลยนะคะเรียกได้ว่าไร้ความสามารถนั่นแหละแต่ว่ามีขุนนางดีๆโดยเฉพาะมีเสาหลักอย่างตระกูลหัวนะคะดังนั้นแล้วในจิตใจของจักรพรรดิเนี่ยที่แบบขี้ระแวงคนนี้ก็เลยกลัวว่าจะมีใครมา เตะเขาออกไปจากบัลลังก์นั่นเองค่ะ เมื่อเกิดความเกรงกลัวขึ้นมานะคะ ทางนี้ทางด้านองค์จักรพรรดิก็เลยมุ่งความสนใจไปที่ตระกูลหัวนี่แหละ เพราะว่ามีความมองว่าอุ๊ยตระกูลหัวถึงแม้ว่าภายนอกคือเห็นว่าชอบในเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการทำพวกสำนักศึกษามีลูกศิษย์มากมาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีคนแบบมีคนรักเยอะแล้วพอเป็นจักรพรรดิแล้วเขาอยากจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของประชาชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าต่อไปถ้าตระกูลหัวนั้นพูดนะคะ พูดว่าชอบใครสนับสนุนใครที่จะแบบขึ้นมาเป็นผู้ครองบัลลังก์เนี่ยทางด้านประชาชนแล้วก็เหล่าบรรดาขุนนางทั้งหลายก็จะไม่มีใครไปทัดทานนะคะคำพูดหรือการเสนอแนะของตระกูลหัวได้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะจักรพรรดิก็เลยยังคงกลัวตระกูลหัวอยู่แล้วก็ต้องการคือใจจริงเลยต้องการจะสังหารตระกูลหัวทั้งหมดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่มีการเอ่อยังไงดีใส่ร้ายนะคะ ว่าตระกูลหัวนั้นต้องการจะแบบต่อต้านตัวจักรพรรดิเองเนี่ยก็เลยคือในโทษของการเนรเทศมันเป็นโทษที่เหล่าบรรดาขุนนางนั้นก็เป็นผู้ที่ลงความเห็นนะคะ เพราะว่าจักรพรรดิจะไปเต้นเร่าๆว่าจะให้เอาไปประหารเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าจักรพรรดิต้องการจะไปนั่งอยู่ในหัวใจของประชาชนแล้วก็เหล่าขุนนางนั่นเอง ถ้าเกิดทำอะไรที่มันที่มันแบบไม่ไม่เป็นไปตามที่คนอื่นเขาคาดหวังเอาไว้นะคะ ก็คือโทษมันยังไม่ถึงขั้นแบบต้องประหารทั้งตระกูลอะไรแบบนี้ ก็เลยมีการเนรเทศออกไปนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ จักรพรรดิเป็นคนที่มีความโหดร้ายมากๆค่ะ เขาอยากจะแบบให้ตายตกไปทั้งตระกูลเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความดีความชอบนะคะของเหล่าบรรดาบรรพบุรุษตระกูลหัวรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็เลยทำให้เหล่าบรรดาผู้หญิงแล้วก็เด็กนะคะที่อายุต่ำเด็กชายที่อายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยสามารถที่ยังอยู่ในเมืองหลวงได้ค่ะ แต่ว่าผู้ชายทุกคนที่อายุมากกว่าสิบปีขึ้นไปนั้นก็ให้ถูกเนรเทศไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้มาจากความดีความชอบของตระกูลหัวเมื่อรุ่นแบบโอ้โหนู่นเลยบรรพบุรุษในการช่วยเหลือเนี่ยค่ะให้ได้ใต้ล่านี้มานะคะสำหรับตระกูลกู้เลยนะคะ ในช่วงที่หลังจากนะคะมีการลงโทษตระกูลหัวไปแล้วในช่วงแรกๆเนี่ยองค์จักรพรรดิไม่ได้ส่งนักฆ่าอะไรไปฆ่าก็เพราะว่ามีความมั่นใจในส่วนหนึ่งนะคะว่าไอ้พวกผู้หญิงที่เป็นแบบของตระกูลหัวที่หลงเหลืออยู่ในเมืองหลวงเนี่ยไม่มีทางจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้แล้ว มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย แล้วที่สำคัญก็คือมีการยึดทรัพย์ด้วยนะคะ ในนิยายจะโหดกว่าก็คือยึดทรัพย์ก็คือยึดจริงๆ ดังนั้นแล้วเหล่าบรรดาผู้หญิงของตระกูลหัวเนี่ยจะต้องแบบโอ้โหหลบหลบซ่อนๆแบบแอบสุดๆนะคะ ถึงจะเอาแบบทรัพย์สมบัตินี้ติดตัวไปได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในละครก็ทำให้เราเห็นโอ้โห เหล่าบรรดาเครื่องประดับทั้งหลายยังอยู่บนหัวของเหล่าฮูหยินแล้วก็เหล่าลูกหลานอยู่เลยนะคะแต่ว่าในนิยายนี้คือแบบโอ้โหลิบหมดเลยนะคะทีนี้ส่วนสำหรับผู้ชายนะคะก็ฮ่องเต้ก็เชื่อว่าอุ้ยพวกเนี้ยตระกูลหัวนั้นแบบได้อยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็มีคืออยู่ในชีวิตที่แบบสบายๆมานานแล้วปกติก็สวมใส่ผ้าไหมเลิศหรูอลังการเวลาที่จะต้องโดนเนรเทศไปทางเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศรุนแรงเนี่ยแค่ระหว่างทางมันหลายพันลี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็ตายไปตามทางเองค่ะซึ่งณจุดนี้ก็เลยทำให้ฮ่องเต้นั้นแบบไม่ส่งคนไปตามฆ่านะคะแต่ถ้าเกิดเขารู้ว่าในอนาคตคนเหล่านี้จะกลับมาได้เนี่ยก็คือแน่ๆฮ่องเต้ไม่ปล่อยไว้นะคะก็คงส่งนักฆ่าไปฆ่าหมดแล้วล่ะค่ะอย่างช่วงระหว่างของการถูกเนรเทศนั้นนะคะผู้คนจำนวนมากก็ไม่สามารถจะทนได้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่านะคะท่านปู่ของพวกเราเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับจุดนี้แล้วก็เคยเดินทางไปทั่วใต้หล้ามาแล้วความลำบากรูปแบบไหนก็เคยเจอมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็แบบพูดแล้วก็สั่งสอนลูกๆที่เดินทางไปด้วยกันนะคะก็ทำให้ทุกคนก็ต้องดูท่านพ่อของเขาเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถจะจะแบบว่าปรับตัวมีมีชีวิตรอดอยู่ได้นะคะณจุดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของความรักความสามัคคีในครอบครัวนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะส่วนใหญ่ของสถานการณ์ของผู้ที่ถูกเนรเทศเนี่ยก็คือที่ที่จะไปเนี่ยมันก็มีแต่ความหดหู่นะคะอย่างอย่างในเรื่องนี้ก็คือไปในที่ที่มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะคนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถจะมองเห็นความหวังในอนาคตได้เลยนะคะมันมืดมนไปหมดแล้วเดี๋ยวบรรดาเหล่าพวกนั้นก็จะมีการตรอมใจตายแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยภาวะซึมเศร้านะคะแต่ณจุดนี้นะคะก็ไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะกับตระกูลหัวนะคะพวกเขานั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นแล้วก็ปลอบใจซึ่งกันและกันว่าโอเคทางฝ่ายผู้หญิงนั้นก็จะสามารถแบบเออตั้งตัวได้แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะทางฝ่ายผู้ชายก็คือถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้หวังว่าจะได้กลับไปไปแบบเจอหน้าหรืออะไรแต่เขาก็ต้องมีชีวิตอยู่ให้แบบดีที่สุดเพราะว่าไม่แน่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะชีวิตนี้ยังอีกยาวไกลค่ะองค์จักรพรรดินั้นนะคะต้องการจะมีชื่อเสียงดีๆนะคะในประวัติศาสตร์ก็ไม่กล้าจะแบบสังหารตระกูลหัวอย่างโจ่งแจ้งค่ะดังนั้นก็เลยต้องใช้วิธีเหล่านี้นะคะตอนนี้นะคะในส่วนของละครนั้นก็มาเดินทางมาจนถึงในช่วงที่นางเอกของพวกเรานะคะก็เดินทางไปเยี่ยมเหล่าบรรดาปู่แล้วก็พ่อแล้วก็อาอาแล้วก็ลุงอะนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะและเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงหลังของ ของละครแล้วแหละ คือด้วยความที่นิยายมันก็มีความยาวเนาะเก้าเล่มจบ เพราะฉะนั้นในละครเอามาไม่หมด แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญอย่างนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ คือตั้งตัวได้นะตอนนี้ก็คือร่ำรวยขึ้นมา แล้วก็เริ่มที่จะแบบมีความแข็งแกร่งในเรื่องของสำนักศึกษาตระกูลหัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีสร้างบัณฑิตออกมาอีกแล้วค่ะ แล้วทางด้านของฮ่องเต้นะคะ ก็ระแวงอีกแล้วเฮ้ยมันตั้งตัวได้เว้ย ก็ต้องเรียกตัวนางเอกของพวกเรานะคะ เข้าไปในในวังหลวงอีกเช่นเดียวกัน แล้วณจุดนี้นะคะ เดี๋ยวนางเอกของพวกเราก็จะไปประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในพระราชวังอีกค่ะ ไปตั้งนะคะ Imperial Academy ขึ้นมาเป็นสำนักศึกษาซึ่งอยู่ในนั้นนะคะ โดยมีนางเอกของพวกเราก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ด้วยนะคะ ผู้ก่อตั้ง <laughs> หนึ่งในอาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่สอนเอ่อเป็นผู้ที่สอนองค์ชายหก ซึ่งก็จะได้เป็นนะคะว่าที่องค์จักรพรรดิในองค์ต่อไป ซึ่งณตอนนี้องค์ชายหกเป็น nobody นะคะ ไม่มีใครคิดว่าจะได้ขึ้น เพราะว่าอายุเพียงแค่สิบกว่าขวบนิดๆเองนะคะแล้วตอนนี้เหล่าบรรดาลูกๆนะคะ ซึ่งเป็นแบบลูกทางสายเลือดขององค์จักรพรรดิขี้ระแวงเนี่ย ก็กำลังแบบแย่งชิงกันทั้งทางตรงทางอ้อมนะคะ คือทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้ขึ้นครองบัลลังก์ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของนางเอกจะเป็นแบบว่ามามืดมามืดนะคะ เป็นตาอยู่ที่ที่จะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหัวของพวกเรา แล้วก็ทางด้านของกู้เหยียนซีด้วยนะคะ โอ้ย ไอฉากที่ทางด้านหลิงอ๋องเสียชีวิตนะคะ เป็นอะไรที่ <laughs> เป็นอะไรที่พี่น้องอ่ะ พี่น้องนะคะ นี่ นี่ขนาดเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ไอฮ่องเต้ขี้ระแวงกับทางหลิงอ๋องนะคะ ก็ยังฆ่ากันอย่างโหดร้ายขนาดนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วทางด้านหลิงอ๋องก็มีความมีความระมัดระวังตัวเนาะ พยายามไม่กินโน่นนี่ แต่พอดีว่าวันนั้นหลงกล เพราะว่ามีความโกรธนะคะ ทะเลาะกันกับลูกคือกู้เหยียนซี แล้วในใจตัวเองนี่ก็รักกู้เหยียนซีมากๆเลยนะคะ พอมีคนมาแบบขันทีน้อยคนนั้นมาบอกว่าเนี่ยเป็นขนมที่ทางด้านคุณชายแบบกู้เหยียนซีรัฐทายาทส่งมาให้นะ บุพ่อก็กินนะคะทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็นึกถึงภาพที่ที่ <laughs> ที่ตัวเองเป็นคนขี้ระแวงไม่กินโน่นนี่ของใครอะนะคะ ต้องกินชิ้นเดียวกันอะไรแบบนี้ แล้วในวันนั้นน่ะก็ให้ไอ้เจ้าที่เป็นขันทีเอามาให้นั้นกินไปด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ฮ่องเต้มันโหดกว่านะคะ คือมันก็มันก็แบบจัดการทั้งขันทีคนนั้นไปด้วย แล้วก็หลิงอ๋องซึ่งเป็นท่านพ่อของกู้เหยียนซีพระเอกของพวกเราไปด้วยนะคะ ซึ่งพิษนั้นมันออกฤทธิ์แบบค่อนข้างช้าไม่ได้ออกฤทธิ์ในทันใดค่ะ โอ้โหนะจุดนี้นะคะ ทำให้หลิงอ๋องนั้นหัวเราะแล้วก็แบบหงายท้องลงไปที่พื้นเลยประมาณว่าเอ้ยช่างโหดร้ายจริงๆ แบบก็รู้อยู่เนาะว่าเป็นว่าเป็นฝีมือของเหมือนกับลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละ คือฮ่องเต้กับเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เอ้ย ณ จุดนี้นะคะ ก็ตายไปแล้ว แต่ว่าการตายของหลิงอ๋องก็เป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหลิงอ๋องไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าลูกชายก็ ก็เริ่มจะแบบ อืม ตายละ เข้าใจพ่อผิดนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร ณ จุดนั้นผ่านไปก่อน เรากลับมาตรงนี้นะคะ ฮวาจือนางเอกของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปก็ทำเรื่องราวดีๆใน ในวังหลวงอีกแล้วนะคะ โค่นไม่ลงสักทีนะคะ จักรพรรดิก็จะมีความรู้สึกว่าทำไม ทำไมถึง ถึงแบบต้องมี เอ่อ ตระกูลหัวเนี่ยค่ะ เป็นตระกูลที่เป็นหอกข้างแคอยู่ตลอดเวลานะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ กลยุทธ์ที่จักรพรรดิขี้ระแวงนั้นต้องการจะใช้นะคะ เพื่อจัดการกับ เอ่อ ฮั่วจือของพวกเรานั้นก็คือใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาค่ะ เขานั้นก็จะต้องเอาชนะเรื่องของผู้หญิงแล้วก็เอ่อ คือยังไงดีชนะลูกหลานที่เป็นกลุ่มของผู้หญิงที่อยู่ใน ในเมืองหลวงเนี่ยของตระกูลหัวให้ได้ซะก่อนนะคะ เพราะเขาก็มีความคิดที่ว่าผู้หญิงกับเด็กนั้นนะคะ มีเอ่อจิตใจที่อ่อนแอค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็หลังจากประสบกับความคับข้องใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คงจะไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้ <laughs> ไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าเขานั้นไม่รู้ไงฮะ ฮ่องเต้ไม่รู้ว่านางเอกของพวกเรานั้นเป็นคนที่มาจากโลกแบบปัจจุบันเนาะ เป็นคนที่มีความมั่นใจมากค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วกับไอ้จิตวิทยาที่ฮ่องเต้ใช้เนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะ จิตแข็งกว่า แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่มันบังเอิญพอดีกันกับที่เหล่าบรรดาลูกชายนะคะ ของของจักรพรรดิเนี่ยก็คือเริ่มใช้แผนแบบขั้นสุดท้ายก็คือเออให้พ่อตายไปดีกว่า <laughs> ไอ้ลูกชายคนโตนะคะ มัน มันกะว่าคือตามกฎมนเทียนบานหรือตามประเพณีแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะ ไม่มีเป็นเอกสารเป็นทางการขึ้นมาเนี่ย คนที่จะมีสิทธิ์ขึ้นครองบัลลังก์ที่สุดก็คือองค์ชายซึ่งเป็นลูกชายคนโตนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยเอออะพ่อไม่ยอมไปสักทีก็เลยจะจัดหนทางนะคะ ไปนรกให้กับพ่อซะ <laughs> ตัวเองจะได้ขึ้นบัลลังก์นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนกับทางด้านของพระเอกแล้วก็นางเอกก็มีผู้ช่วยโดยที่ไม่ตั้งใจก็คือเป็นผู้ช่วยตัวโกง <laughs> ตัวโกงเป็นผู้ช่วยนะคะ อย่างพวกเหล่าบรรดาองค์ชายทั้งหลายของเจ้าฮ่องเต้คีระแวงเนี่ยแหละค่ะการเดินเกมของฮ่องเต้นะคะ ก็มีความโหดมากๆเลย แต่ว่าก็โชคดีที่นางเอกของพวกเราเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เรื่องของการศึกษามันก็ทิ้งไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างโอกาสนะคะ แล้วก็บ้านเมืองมีการสอบจองหวนก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตนั้นนะคะ ตระกูลฮวาเนี่ย ตระกูลหัวเนี่ยก็สามารถจะมีคนผู้ชายรุ่นต่อๆไปมาสอบเป็นจองหวน แล้วก็ได้ขึ้นเป็นขุนนาง เป็นเสนาบดีอะไรอีกนะคะ ซึ่งฮ่องเต้เองก็มีความรู้สึกแบบ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องกดมันต้อง ต้องทำให้เสียหาย ต้องทำให้หายไปนะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ไม่ทิ้งกับการที่จะเปิดไอ้สำนักศึกษาแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะกับการที่จะให้ลูกหลานรวมทั้งคนอื่นๆนะคะในเมืองหลวงรวมทั้งคนที่อยากจะมาเรียนกับสำนักศึกษาของนางเอกเนี่ยได้เข้ามาศึกษาค่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่ให้คติเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ว่าคนเราจะอยู่รอดได้นะคะหนึ่งต้องมีต้องมีใจที่ไม่ยอมแพ้นะคะสองต้องมีความรู้ที่ที่พร้อมที่จะหยิบเอามาใช้นะคะสามจะต้องมีไหวพริบที่ดีค่ะมองด้วยนะคะซ้ายขวาหน้าหลังมีอะไรอยู่หรือเปล่านะคะต้องมีความระมัดระวังค่ะแล้วเรื่องนี้ยังสะท้อนนะคะสัจธรรมบางอย่างในสังคมด้วยนะคะก็คือพอทางด้านตระกูล หัวเนี่ยมีการตกต่ำลงนะคะเราจะได้เห็นว่าเหล่าบรรดาครอบครัวที่มาเกี่ยวดองนะคะเป็นสะใภ้เป็นลูกเขยอะไรแบบเนี้ยทุกคนมีความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงจิตใจที่แท้จริงว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ครอบครัวยังมีความรุ่งเรืองแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ครอบครัวนั้นตกต่ำนะคะความจริงใจนะคะตัวจริงตัวปลอมเราก็ได้เห็นกันหมดแล้วแล้วส่วนมากแล้วก็เป็นผู้ที่แบบ ที่แบบไม่ได้มีความรักเป็นอันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะที่ทางด้านผู้หญิงของตระกูลหัวนั้นแต่งออกไปนะคะก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวทางสามีที่แย่ทั้งนั้นเลยหลังจากที่ครอบครัวตระกูลหัวนั้นตกต่ำลงนะคะก็คือเพื่อนในยามขัดสนน่ะก็คือเพื่อนแท้ค่ะแต่ว่าเพื่อนที่แบบทิ้งไปนะคะก็ไม่เรียกว่าเพื่อนคือเพื่อนที่ทิ้งไปในยามที่เราขัดสนนั้นก็ไม่ควรจะเรียกว่าเพื่อนอีกต่อไปนะคะแล้วก็ทุกๆครั้งนะคะที่มีความโชคร้ายโชคไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยมันก็จะมีนะคะแสงสว่างแล้วก็ความโชคดีอยู่เช่นเดียวกันไม่มีอะไรที่มีด้านเดียวนะคะก็มองในแง่ดีก็คือนางเอกของพวกเรานั้นลุกขึ้นมานะคะแล้วก็แบบอืมแบบมีโชว์ความสามารถของเธอสุดขีดเลยนะคะเธอมีอะไรเธอก็จะทำให้ครอบครัวที่ที่มีอยู่ของเธอเนี่ยสามารถจะแบบเออเป็นความหวังในอนาคตว่ากลับมาเจอกันได้แล้วนอกจากนี้เธอแล้วก็เหล่าบรรดาผู้หญิงนะคะคน สาวใช้แล้วก็สะใภ้ต่างๆญาติๆที่อยู่กับเธอณจุดนี้ที่เมืองหลวงก็จะต้องมีความรุ่งโรจน์แล้วก็มีชีวิตที่อยู่อย่างสะดวกสบายนะคะซึ่งณจุดนี้ก็นางเอกของพวกเราก็สู้เต็มที่เสียสละนะคะเรื่องราวที่จริงๆวัยอย่างนางเอกของพวกเราก็เป็นวัยที่จะต้องแต่งงานเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่สนใจค่ะทำงานก่อนนะคะครอบครัวมาก่อนทุกคนจะต้องอยู่อย่างแข็งแกร่งก่อนนะคะเรื่องความรักนั้นมาทีหลังค่ะแล้วก็ศักดิ์ศรีก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะในเมื่อตระกูลเขยที่แบบแต่งงานไปกับเหล่าบรรดาอาหญิงเนี่ยทำไม่ดีกับกับผู้หญิงของตระกูลหัวนะคะก็ไปตามอาหญิงกลับมาอยู่บ้านหมดเลยนะคะคือคนคนที่ดีก็พากลับมาอยู่ที่บ้านได้เหมือนเดิมนะคะมาอยู่ในความดูแลของตระกูลหัวซึ่งก็อยู่ดีกินดีกว่าการที่จะต้องไปทนทุกข์ทรมานนะคะอยู่ในครอบครัวของผู้ชายซึ่ง ซึ่งไม่ดีกับ ไม่ดีกับญาติของพวกเราแล้วนะคะ ศักดิ์ศรีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน โอ้เรื่องนี้นะคะ มีหลายๆรสชาติเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันสำหรับฮวาจือบุปผากลางภัยนะคะ ซึ่งคนทำดีคนมีความอดทนนะคะ ผลของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมีแต่ความสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายนะคะ ปัญหาก็มีไว้ให้เผชิญหน้าแล้วก็ฝ่าฟันไปนั่นเองค่ะ ถามว่านางเอกของพวกเราท้อไหมก็มีหลายๆฉากเนาะที่นางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องแอบไปนั่งคนเดียวนะคะ เศร้าแล้วก็คิดคนเดียว แต่ก็โชคดีอีกนะคะ ที่นางเอกของพวกเราก็มีพระเอกอย่างกู้เหยียนซี ที่แบบต่างคนต่างก็ต่างคนต่างก็สามารถจะพึ่งพาในในเรื่องของทั้งจิตใจได้ แล้วก็พึ่งพาในเรื่องของสมองความคิดนะคะ พระเอกของพวกเราก็มีอำนาจอยู่ในมือด้วยก็สามารถช่วยนางเอกได้เยอะในส่วนหนึ่งทีเดียวค่ะ แล้วก็คนจริงนะคะ คนจริงอย่างนางเอกของพวกเราเนี่ยไม่กลัวอะไร ไม่กลัวข่าวลือร้ายๆ แล้วก็ไม่กลัวพายุใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีใครรู้ดีนะคะ กว่าตัวเราเองแล้วว่าตัวเราเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าข่าวลือในสังคมในแบบที่มันลือออกไปมันจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ยืนหยัดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงที่แบบโอ้โหถ่ายทอดออกมาจากคุณจางจิงอี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เธอแสดงเก่งนะ แล้วก็น้องเอ่อหูอี้เทียนในเรื่องนี้นะคะ ก็ได้แสดงบทบาทในหลายๆในหลายๆบทบาทด้วย เพราะว่าตัวเองมีความซับซ้อนในตัวละครอยู่แล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ต้องเล่นเป็นถึงสามบทบาทด้วยกัน นั่นก็คือเป็น รัฐทายาทนะคะ เป็นเหมือนกับทายาทของหลิงอ๋องโดยตรง แล้วก็เป็นทั้งคนที่แบบเป็นเพื่อนกับนางเอก แล้วก็เป็นทั้งผู้ที่เป็นเสนาบดีดูแลสัตตดาราอยู่นะคะ ก็ถือได้ว่าได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่เช่นกันในเรื่องนี้ แล้วก็มีคิวบูให้พวกเรานะคะ ได้ดูกันบ้าง <laughs> ก็ได้เห็นคิวบูของหูอี้เทียนบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆในเรื่องนี้ แล้วในเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นบทที่ฉลาดนะคะ คือตัวละครกู้เหยียนซีเป็นตัวละครที่ฉลาดแล้วน้องเขาก็แสดงออกมาได้ดีสำหรับคุณหูอี้เทียนนะคะ ก็ดูแล้วก็เป็นคนฉลาดมีไหวพริบ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งก็อืมดูร้ายกาจค่ะ มีความโหดเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ก็ถือได้ว่าพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้องค์ประกอบทั้งหลายนะคะ รวมทั้งบทละครเองด้วย แล้วก็ ตัวนักแสดงทุกท่านนะคะ ก็แสดงได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างในตอนล่าสุดนะคะ ตอนที่หลานนั้นได้พบท่านปู่นะคะ ที่ดินแดนทางเหนือนะคะ ก็เป็นฉากที่ประทับใจมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นฉากที่ทำให้ท่านปู่นะคะ ฮัวอี้เจิ้งของพวกเรานั้นมีความหวังค่ะ ที่จะมีชีวิตอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลานสาวคนนี้ค่ะ ฮัวจือนั้นเป็นแรงจูงใจ ในการที่ทำให้ท่านนั้นอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็มีความกล้านะคะ ที่จะเดินทางกลับไปเมืองหลวง มันเป็นมันเป็นเหมือนแบบ เอ้ย พูดไปแล้วก็จะขึ้นนะคะ คือน้ำตามันก็จะไหล ฉากนี้คือเล่นกันดีอ่ะ แบบ เอ่อ ดาราอาวุโสนะคะ อย่างคุณเอ็ดดี้โคนี่ก็แสดงได้ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ท่านพูดไม่เยอะหรอก แต่ว่ามัน มันออกแสดงออกทางสายตาแล้วก็ความรู้สึกทำให้พวกเราคนดูรู้สึกอินได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เรื่องนี้จบดี happy มากๆ เดี๋ยวเราก็ดูกันไปตอนนี้แหม on air มาน้อยนะคะ <laughs> แต่ละวันรู้สึก on air น้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องรอได้นะคะ ก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดูจนครบนะคะ สี่สิบ ตอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ